สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสยามโซไซตี้และวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ พบกับช่วงแรกของเราเลยค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงสยามโซไซตี้ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงสยามโซไซตี้มากันที่บริษัทมีตอวตารจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายเนื้อจากพืชภายใต้แบรนด์มีตอวตาร พร้อมด้วยมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ร่วมสร้างบุญครั้งใหญ่ ต้อนรับเทศกาลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดทำโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญขึ้น เพื่อส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาทักษะเฉพาะของผู้พิการด้านการทำอาหาร ซึ่งเป็นทักษะที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงอีกด้วยค่ะ โดยสาระสำคัญของโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญ จะมอบรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดจำหน่ายชุดอาหารเจ พร้อมรับประทานในช่วงเทศกาลกินเจ ให้กับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ได้นำไปใช้จ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์ ในการสร้างศักยภาพในการดำรงชีวิต เทียบเท่าคนทั่วไป สำหรับผู้พิการต่อไป เป็นการสานต่อภารกิจสำคัญของมูลนิธิ ในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง ให้กับผู้พิการในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า และในอนาคตค่ะ
เอ่ออันนี้ผมว่ามันต้องเป็น อ่า ความเมตตา นะฮะ จากทีม อ่างานที่
มิตร ครับทีมมีตอวตารอวตาร
ทีม มิตรอวตารนะฮะ
ครับ
อ่าเป็นความเมตตาของทีมมิตรอวตารที่มาเสนอโครงการนี้ นะฮะแล้วโครงการนี้มันก็เหมาะมาก อ่าสำหรับ คนพิการ นะฮะเพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ยคนตาบอดในอเมริกาเนี่ยจะประกอบอาชีพร้านอาหารเป็นหลักเลยฮะ อ่าซึ่งเมืองไทยก็ขายหวย นะฮะแล้วในหลายประเทศครับ อ่าคนพิการเนี่ยทำธุรกิจอาหารเนี่ยประสบผลสำเร็จดีครับ แล้วเราก็เคยฝึก คนพิการ นะคนตาบอดทำกาแฟทำอาหารเขาก็ไปเปิดร้านก็ประสบผลสำเร็จ คนหูหนวกไปเปิดร้านก็ประสบผลสำเร็จนี่ถ้าเรามีอาหารสูตรดีๆเข้าไปช่วยอีกนี่นะ ผมว่าจะทำให้ คนพิการเนี่ย สามารถที่จะอัปเกรดตัวเองในการขายอาหารที่ ดีขึ้นไปได้เรื่อยๆไม่ใช่แบบพื้น
เสริมสร้างต่อยอดนะครับผมแล้วก็เป็นการพัฒนานะครับตัว
ๆอ่า ครับ
อ่าเมนูใหม่ๆอย่างตัวอย่างโครงการของมิตรอวตารครับเราก็ต้องช่วยทางอาอาอาจารย์คือเรา
ใช่
ทางมิตรอวตารเองเนี่ยก็คือได้ร่วมงานหรือว่าจริงๆก็คือเราได้ร่วมบุญกับทางมูลนิธิมา
อ่า
มานานแล้วแต่ว่ามองว่าโครงการเนี่ยครับก็จะเป็นโครงการที่ต่อยอดและเสริมสร้าง
ครับ
อย่างน้อยๆนะครับในช่วงเทศกาลเจปีนี้มันก็ทำให้อ่าหลายๆคนนะครับได้ตระหนักรู้แล้วว่าผู้พิการเองเนี่ยมีศักยภาพนะครับในการที่จะประกอบอาหารได้ก็คือโครงการนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับซึ่งในอนาคตทางมิตรอวตารมองว่าเราอยากจะทำโครงการร่วมกับทางมูลนิธินะครับที่ว่าให้คาเฟ่ยิ้มสู้หรือว่าทางเป็นหลักๆเลยคือการเสริมสร้างอาชีพของผู้พิการนอกเหนือจากการทำอาหารเนี่ยก็จะมีการสอนมีอะไรเงี้ยในอนาคตต่อไปแต่ว่าเพียงแค่ว่าจุดเริ่มต้นโครงการนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ครับในเรื่องในเรื่องแรกว่าโอเคแคมเปญแรกก็เป็นแคมเปญในช่วงของช่วงเจปีนี้ที่จะมีการเอาสินค้าอาหาร plant-based นะครับมาประกอบอาหารนะครับโดยทางที่เราก็มีการสอนนะครับทางผู้พิการทำอาหารเจอาหารมังสวิรัตินะครับ plant-based ครับผม
ครับผมก็เมนูนะครับเมนูที่เรามานำเสนอในช่วงเทศกาลเจปีนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยครับสิบเก้าเมนูนะครับโดยที่เราก็จะสั่งเป็นชุดอาหารนะครับเสิร์ฟนะครับในช่วงเทศกาลสิบวันนะครับก็จะมีสองชุดก็คือยี่สิบมื้อกับสามสิบมื้อนะครับสามารถเลือกคละกันได้ในสิบเก้าเมนูที่เรามีนะครับก็ ชุดยี่สิบมื้อเนี่ยครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ชุดสามสิบมื้อนี่อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์เรียนไปนะครับว่าแค่หลักพันชุดนะครับเราก็จะได้รายได้เข้ามาให้กับทางมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเนี่ยก็เป็นหลักที่สามารถที่จะนำไปต่อยอดนะครับสำหรับอาชีพคนพิการได้อีกเยอะเลยนะครับสามารถที่จะสั่งนะครับชุดอาหารได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับจนถึงก่อนช่วงเทศกาลกินเจนะครับก็ สั่งได้นะครับทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท มีทอวตาร นะครับหรือ Facebook มาได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มีทอวตาร นะครับหรือโทรหาเรานะครับ ศูนย์ สอง แปด หก สอง สาม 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 หนึ่ง นะครับหรือถ้าท่านใดสนใจสามารถที่จะสั่งผ่านทางมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการได้เช่นกันครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสั่งจองอาหารเมนูพิเศษที่ปรุงมาจากเนื้อพืช โดยจะเริ่มจัดส่งช่วงก่อนเทศกาลเจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเป็นต้นไป สามารถสั่งซื้อหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง แปด หก สอง สาม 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 หนึ่ง และทาง Facebook Meet Avatar และ ไลน์ แอท Meet Avatar ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นโอ้โหบอกได้เลยว่ามีสาระและน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่กับรายการสยามโซไซตี้เวลาเดิมแบบนี้ทางช่องแปดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ